โหสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับร้าน LOSERBOY นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มเกมใน Steam ฟรีนะครับทุกคนทำได้ทุกเกมเลย ใครอยากเล่นเกมไหนทำได้ทุกเกม แต่ขอย้ำก่อนว่าจะเล่นได้แค่ออฟไลน์เท่านั้นไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการทำกันเลยอย่างแรก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน Discord นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาโหลดกันได้เลย จะเป็น Steam Tool นะครับพอทุกคนโหลดมาแล้วแตกไฟล์จะได้ไฟล์อย่างนี้ครับเป็น3ไฟล์จะมีลิงก์ดาวน์โหลด ให้ทุกคนเข้าไปโหลดเกมเดี๋ยวผมมาสอนที่หลังอันเนี้ย อย่างแรกทุกคนติดตั้งเข้าโฟลเดอร์ Tool Download ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกติดตั้ง Setup ไปเลย พอเสร็จแล้วกดติ๊ก run เลยก็ได้ครับ กด finish ปึ๊บ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่แล้ว เห็นไหม วิธีใช้งานคลิกขวาก่อน อย่างแรกคลิกขวาปุ๊บ มาตรง unlock Steam ตรงนี้ แล้วก็กด disable game update ครับ ปิดไปเลย เอ้ย เปิดไว้ตรงนี้เปิดไว้ แล้วก็เข้าไปดูโฟลเดอร์ ในนี้จะมีเกมอยู่ละ จะมีเกมแล้วเลือกดูได้เลยจะเอาเกมไหนจะเล่นเกมไหน ไอพวกนี้ผมลงไปหมดแล้ว มันเลยลงทับไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลงเป็นเกมอ่ะอันนี้ผมเพิ่งโหลดมาใหม่ นี่ ไอตัวนี้ เกมนี้ Son of the Forest ผมน่าจะไม่มี ไม่มี Son of the Forest โอเค คลิกขวาแตกไฟล์เลย ดับคลิกไป คุมทั้งหมดเลยครับ แล้วก็นี่เห็นโลโก้ตรงนี้ไหมโลโก้ตัวที่เราติดตั้งมา ลากแม่งใส่เข้าไปเลยปึ๊บ พอลากเสร็จแล้วมันจะขึ้นให้ restart Steam หนึ่งรอบ เรา restart ไปเลยครับ คลิกขวาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ restart Steam พอเข้า Steam มาแล้ว นี่ไปดูเลยเกมเมื่อกี้ Son of the Forest มาหรือยัง ผมดูนะ เนี่ยเรียบร้อยมาแล้ว โหลดติดตั้งเล่นได้เลยครับผม แล้วก็วิธีเพิ่มเกมที่เราอยากได้เผื่อมันไม่มีในโฟลเดอร์นี้ไง อยากได้เกมไหนเข้าลิงก์ดาวน์โหลดไปเลยครับ ก๊อปมาเลยครับ ปึ๊บ ก๊อปมาอีกอันหนึ่งวางไปเลย จะได้2เว็บไซต์มาอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเราไปดูเกมก่อนว่าเราอยากได้เกมไหน เดี๋ยวผมไปเลือกดูก่อนนะ เลื่อนแม่งมั่วๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลอง Wallpaper Engine นะครับ เข้ามาแล้วก๊อปชื่อไปเลย จะใส่ในเว็บ SteamDB นะครับปึ๊บ กดเข้าไปเลย จะเจอแอป ID อยู่ตรงนี้นะครับก๊อปมาเลยก๊อปมาเลยก๊อปตัวเลขมา แล้วก็ไปอีกเว็บหนึ่งไปใส่ในอีกเว็บหนึ่งปึ๊บปึ๊บ นี่มันจะเด้งเว็บขึ้นมา เราก็ต้องเนี่ยข้ามเนี่ยกด continue ไปเรื่อย กดไปเรื่อยแล้วมันก็จะเสร็จแล้วมันก็ดาวน์โหลดให้ครับทุกคนเป็นไฟล์ แล้วเราก็ทำเหมือนต้นคลิปอะ คลิกขวาแตกไฟล์แล้วก็ลากใส่เหมือนเดิม restart Steam รอบหนึ่งแค่นี้เสร็จเลยเล่นได้ เป็นยังไงกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ see you again next time.